เอาไปใช้โรงเรียนได้นะเนี่ย แต่ต้องไม่ให้คุณครูเห็นนะ
นี่นะฮะ แล้วก็มีมียางลบอยู่ข้างหลัง ข้างบนน่ะ
ทันจิโร่
ข้างบนชื่อทันจิโร่นะฮะ คนที่สอง
เนซึโกะ
เนซึโกะนะฮะ แล้วก็
เซนิสึ
เซนนิสึนะฮะ ตามด้วย
อิโนสุเกะ
ที่มีแถมมานะฮะ ของแถมมาเป็นสายคล้องแมส
ลาย อืม
ไอ้ยะเปิดเปิดเปิด อุ้ย อันนี้นะฮะ นี่เป็นป้ายของคอนะฮะ ข้างหน้าเป็นลาย
อืม Kimetsu no Yaiba ข้างหลังก็เหมือนกัน
อ๋อลาย ใช่ ใช่ครับ แต่อันนี้คือเขาจะมีเสาหลักนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
วันนี้มีอะไรมาอวดเพื่อนๆครับ นี่นะครับ สั่งมาจากจาก Shopee เอ้ยลาซาด้ามั้ยใช่ไหมกับหม่าม้าครับสองคนตอนนี้โรงเรียนกำลังจะ เปิดแล้วนะครับ ก็มีการเตรียมตัวครับ สั่งจนป๊าป๋าหัวงอกไปเลย <laughs> โอเคครับ ของมาเต็มเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้อ่ะอันนี้ก่อนครับ อันนี้ป๋าตัดมาแล้ว ลองงัดออกมาเลยฮะ โอ
งัด
้
งัด
เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้
โอ้ยหยิบออกมายาก
อ่าป้าช่วยครับป้าช่วยครับ อันนี้ครับ
โอ้
โอ้
ดินสอ
คืออะไรอะดินสออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะแกะออกมาดูดิ ตะดึงตะดึงตะดังตะดิงตะดิงตะดึงตะดิงตะดิง นี่
ดินสออะไรอะ ดินสออะไรแกะมาให้ดูหน่อยข้างในอะครับ สั่งมายี่สิบแท่งนะฮะ ยี่สิบแท่ง เป็นลายเอ่อดาบพิฆาตอสูรโอ้โห
ป้า
อ๋อนี่นะครับ เป็นแท่งแบบนี้นะครับอ้าวแล้วจะใช้ยังไงอะ อ้าว
นั่นดิ
อ้าวเป็นอย่างนี้นะฮะ
เหลาไงเหลา
นี่นะฮะ แล้วก็มีมียางลบอยู่ข้างหลัง โอ้ลายนะฮะ ดูลาย โอ้ มีทั้ง มีทั้ง คนแรกชื่ออะไรนะ ข้างบนน่ะ
ทันจิโร่
ข้างบนชื่อทันจิโร่นะฮะ คนที่สอง
เนซึโกะ
เนซึโกะนะฮะ แล้วก็
เซนิสึ
เซนนิสึนะฮะ ตามด้วย
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะนะครับ โอ้โห เป็นตัวละครหลักๆนะในเรื่องดาบพิฆาตอสู
ศู
นโอเค
คิมิซึโนะยาอิบะ
คิมิอ่า Kimetsu no Yaiba นะฮะนี่นะฮะแต่ว่ายังเหลาไม่ได้ฮะก็เลยมีการซื้อกบมาด้วยอ้าว แล้วกบเหลาอยู่อันไหนล่ะทีเนี้ย
อันดี
อ่า
เนื้อแสนนี้มาก่อน
นี่นะครับยี่สิบแท่งนะฮะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ถามน้องก๊อตจินะ <laughs> เพื่อนๆในโรงเรียนนะครับโรงเรียนจะเปิดแล้วโรงเรียนชื่อโรงเรียน
วันทามาริอา
วันทามาริอาราชบุรีนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ถามน้องก๊อตจิได้เลยนะ <laughs> โอเค
ป้า
ต่อไปต่อไปครับต่อไป
กบเหลา น่า
อ่ากบเหลาอยู่ไหนครับ
จะเป็นอัน อันกลางไหม
เอานะครับนี่คือภารกิจการเดาครับคิดว่าน้องก๊อตจิจะเดาถูกไหม
ถูกมั้ง
ถูกมั้งอ่าคิดว่าอยู่กลางนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ <laughs> มามาหัวเราะเออ
กันไกลกันไกล
หากันไกลนะฮะ
กันไกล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 
ใช่หรือเปล่า
นี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
อย่า ตอนนี้
เอานี่ดูก็รู้แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่ไหม ใช่กบเหลาดินสอไหม
ใช่ ไม่ใช่ Oh no.
<laughs>
เหลา น่า
อ่า
จะเป็นอันกลาง
กบเหลา มันคืออะไร
เออที่เก็บดินสอ
ที่เก็บดินต่อนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะหากบเหลาดินสอกันก่อนนะฮะกบเหลาดินสอคืออันไหนเอ่ย
นี่
อันนี้นะฮะอ่าเรามาวนมาวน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 อ่านี่ครับนี่คือกบเหลาดิน
ซา
กบเหลาดินสอนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะก่อน
กันไกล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 
กันไก เอาละครับ และนี่ก็คือ กบ
เหลาดินสอ
เฮ้ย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 นี่คือกบเหลาดินต่อนะฮะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีป้ายด้วยฮะแล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้
ของมาม่า
เฮ้ยนี่แถมมานะฮะของแถมครับเป็นสายคล้องแมส อ๋อชอบมากเลยไอ้เม็ดบีบๆเนี่ยฮะ โอเค เอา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 อะไรมารีวิวก่อนดีฮะ
อันนี้
อ่ะกบเหลาดินต่อนะฮะอันนี้ลงไปก่อนครับ
มาดูดิ
ว้าว อันนี้คือกบเหลาดินต่อนะครับลายลายอะไรฮะ
ลายฐานจิโร่
ไอ้ยา Kimetsu no Yaiba อีกแล้วนะฮะโอ้โหมาเป็นเซตเดียวกันเลยครับโอเคโอเคอ่ะ
ป้า ป้าดูด้านข้าง
ดูด้านข้างอืมด้านข้างเป็น ที่เหลานะเดี๋ยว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  นี่แกะก่อนเลยแกะก่อนเลยอ่ะปาแกะให้อึ๊บ ออกมา ต้องดึงออกมานะฮะ ต้องดึงออกมานะฮะตรงนี้เป็นแบบเป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องอ่ะ
เย้
เป็นกล่องเฉยๆป่ะ แต่จริงๆไปแอบเหลาไปแล้วนี่อ่านี่นะฮะ วิธีการใช้ก็คือ ทำยังไงฮะ ดินสอเมื่อกี้ดินสอไปไหนครับมาทำให้เพื่อนดูหน่อย
กระดึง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 
มา อ่าทำยังไงครับ เอาเอาเอาก็คือเอาดินสอนะฮะเสียบไปที่รู รูฝั่งนี้ครับลูก อ่าทำทำให้เพื่อนเห็นทำข้างๆอ่าเสียบเข้าไปที่รูมือจับไว้ครับเสียบเข้าไปแรงๆก่อนครับ เสียบเข้าไปก่อนครับอย่าเพิ่งไขอ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็จับกบไว้ครับแล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆครับอ้าวอีกครั้งนึงครับ อึ๊บอ่าหมุนครับอ่ะกลับด้านนี้กลับด้านนี้ไม่ถนัดนะอ้าว ไขฮะ อ่านั่นแหละไขไปเรื่อยๆครับจนกว่า อ่าเกลียวเขาจะลื่นแบบไขไม่มีอะไรเลยฮะ เขาก็จะดูดเข้าไปเรื่อยๆครับดินสอก็จะหมุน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 อ่าไขเรื่อยๆครับไขเร็วๆเลยปืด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  อ่าหมุนไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับเขาก็จะเห็นอ่าเขาเรียกว่าเศษดินสอใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้ดินสอขี้เลื่อยใช่ไหมเอาวางไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ครับวางไว้ข้างล่าง
ใช่
เอาละครับตอนนี้ก็จิจะทำภารกิจเหลาดินสอสำเร็จหรือไม่ฮะ
ป๊า
เพราะปกติจะใช้ป๊าป๊าเหลานะฮะ
นี่คืออะไร
อ่าขี้ดินสอฮะ
ไม่ถึงรู้
อ๋อมันเป็นช่องครับมันเป็นช่องช่องน็อตฮะเอาแล้วเราไขไขไขก่อนครับไขให้เสร็จก่อนไขแบบเร็วๆเลยรัวๆเลย อันนี้นะครับ
มันหนืด
มันหนืดครับเพราะว่าเขาก็จะดูดเข้าไปเรื่อยๆทำให้ดินสอเนี่ยแหลมเปี้ยวเลยฮะเพราะถ้าเราเหลา
แหลมเปรี้ยว
อ่า ไขไปเรื่อยๆฮะ
โอ้หล่นลงมาเรื่อยๆเลย เอาไปใช้โรงเรียนได้นะเนี่ย แต่ต้องไม่ให้คุณครูเห็นนะ ลองเอาออกมาดูหน่อยได้โอ้ป๋าเพิ่งจะได้แค่นี้เอง
อ่าเอาใส่เข้าไปใหม่ครับเหลาเรื่อยๆจนจนเขาแบบว่าลื่นเลยครับเขาจะลื่นไปเองครับ เขาเป็นป้องกันการกินดินสอด้วยโอ้โหดีมากเลย
อุ้ย กี่ดินสอเต็มเลย
อ่าขี้ดินสอเต็มเลยนะฮะอ่าครับ
เฮ้ยเศษ
ใน
เศษเอ่อเศษดำๆอ่ะ
ใน ในขอดูหน่อยขอดูหน่อย เฮ้ยโอ้โหแหลมแล้วนะครับแต่ว่านี่นะฮะแหลมแล้วนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยแหลมแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆจะให้แหลมแบบแหลมสุดๆเลยเราต้องไขไปเรื่อยๆจนมันลื่นนะฮะ
ป๊า
อันนี้ป๋าทำให้ดู
ป๊าแม่เหล็ก
นี่นะฮะ
ป๊าแม่เหล็ก
ครับเนี่ยฮะเป็นเศษดินสอที่อยู่ข้างในฮะ แล้วเราก็สามารถดึงออกมานะฮะ นี่นะฮะดึงออกมาทิ้งได้นะครับ ดูนะครับนี่นะฮะ นี่มีขี้ดินสอดำๆเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไขให้ดู
ไม่ใช่อะมันคือเศษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวป้าไขให้ดู เนี่ยฮะเขาจะลื่นอย่างนี้เลยครับ
ฟ้า
ลื่นแบบ
หนูลองดูดิ
เนี่ยครับเขาจะลื่นอย่างนั้นเลยอ่านี่เวลาไขถอยหลังเขาก็จะเด้งออกมาฮะนี่โอเคได้แล้วหนึ่งแท่งมาวางไว้วางไว้ก่อนไหนลองเขียนให้ดูซิมันเขียนติดได้ป่ะ
โอ้ อืม
เขียนให้ดูหน่อย
มันเขียนเลยนะ
อ่าเขียนตรงนั้นแหละ อ่านี่นะคะนี่คือตัวอะไรฮะ
เออเขียนมั่วๆ
นี่คือถ้าหันทางนี้จะเป็นกอไก่นะถ้าหันทางนี้จะเป็นตัวยูนะ เขาเรียกขอไข่อ่าโอเคต่อไปครับคือ อันนี้คือ ป้ายของคอลายทันจิโร่นะฮะลายไม่ใช่ครับลาย Kimetsu no Yaiba ฮะมี
คิโมชิโนะยา
มีรูปใครบ้างครับ
บะ
มีรูปใครบ้างครับ
ป้าดูที่แม่เหล็กแหละเอาออกมาก็จะรู้
อ๋อต้องแกะฮะนี่ฮะ ว้าว อุ้ยอันนี้นะฮะนี่เป็นป้ายของคอนะฮะ ที่โรงเรียนก๊อตจิเนี่ยคือจะมีมีป้าย
ป้า
มีป้ายมีป้ายของคอนะครับเป็น บัตรเหมือนบัตรนักเรียนนะครับแล้วก็จะใส่เงินเข้าไปได้นะฮะเราเคยใส่เงินไปครั้งหนึ่งเอ่อเคยทำคลิปใส่เงินไปครั้งหนึ่งแล้วนะเคยไหม
คิเมชิโนะยาบะ
เคยเนาะ แล้วก็ อ่ามันจะเป็นบัตรนักเรียนนะที่คล้องคอมันแตกไปแล้วก็เลยนี่ซื้อกับมาม่ามาเป็นลาย Kimetsu no Yaiba นะครับนี่นะฮะ ดาบพิฆาตอสูรโอ้โหเท่มากเลยฮะไว้ใส่บัตร อ่าแล้วก็มีสายคล้องคอฮะสีเขียว
ป้าก่อนอื่นทิ้งอันนี้ก่อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งฮะ อันนี้นี่แล้วก็ที่ห้อยคือเป็น เด็กน้อยทันจิโร่นะฮะโอ้โห
อุ้มเนซุโกะอยู่
อุ้มเนซึโกะอยู่อ่าโอเคครับอันต่อไป อันต่อไปอ่ามาตั้งไว้ก่อนฮะ อันต่อไปคือ นี่นะฮะ อันต่อไปคือ
แกะด้านนี้
อันต่อไปคือ โอ้
โอ้
หมดแล้วครับอันนี้เป็นกระดาษที่เขาลองมาไม่ให้มันกระแทกนะฮะ
โอ้คุณครูเฮ้ยเอ้ยยัดมาทำไมเนี่ย
อ้าวคุณครูนี่คืออะไรฮะ นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้
นี่คืออะไรครับ Do you read comic or novel คืออะไรครับคืออะไรครับภาษาอังกฤษชัดๆเออ
เอ อ ยัดเข้าไปเหมือนเดิม
เจอหนังสือภาษาอังกฤษยัดเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> รีบเก็บเลยรีบเก็บเลย <laughs> โอเคฮะ
ป้า เหมือนเดิมเลย
โอ้โหเม็ดป๊อปแป๊ะนะฮะเอามาทำใกล้ๆเพื่อนหน่อยมาโชว์เพื่อนหน่อยยื่นขึ้นมาที่เพื่อนเนี่ย อ่ะนี่นะฮะเป็นเม็ดแบบป๊อปแป๊ะนะฮะก็จีชอบบีบมากๆเลยฮะ โอ้โห อือหือ อือหือไม่รู้เป็นไรครับผู้ใหญ่ก็ชอบบีบเด็กก็ชอบบีบ <laughs> แต่ทำมาเพื่อกันกระแทกนะฮะไม่ให้มันแตกนั่นเอง
ใช่แต่เด็กๆชอบบีบ
ชอบบีบ <laughs> โอเคทีนี้เราจะแกะนะฮะก๊อตจิก็
บีบทำไมก็ไม่รู้
แกะไม่ได้ไหม ป๊าแกะให้ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห โอ้โหป๊าป๊าบีบเล่นแล้วเนี่ย
เออนั่นดิปลาบีบเล่นอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
แปลก
โอ้โห
แปลก แปลก
อุ้ยในนี้ก็มีกบอ่ะ
แปลก
ในนี้ก็มีกบเหล่าดินสออ่ะ
แปลก
นี่นะฮะ
ใช่เหมือนโอโซนเลยเพื่อนหนูอ่ะ
อืม อ่า
ที่เคยไปซื้อ เออ อะไรนะสกูตเตอร์ไฟฟ้า
เอาเหรอเอานี่นะฮะ ข้างหน้าเป็นลาย
อืมคิเมซึโนะยาอิบะข้างหลังก็เหมือนกัน
โอ้ยลาย ใช่ ใช่ครับแต่อันนี้คือเขาจะมีเสาหลักนะฮะเสาหลักอยู่นะฮะถ้าใครเคยดูนะครับ
ป๋ามีเสาหลักไฟด้วย
ก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าคือเสาหลักเอ่อใครบ้างชื่ออะไรบ้างนะฮะตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือ
เอ้ ยกีอยู่
กิยูกิยูนะฮะตัวเนี้ย
ไม่รู้
ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะใครรู้บอกด้วยนะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไม่ ปานหนุป๋า
ปานบุปผานะฮะปานบุปผาคือชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ Oh no!
ไม่รู้นะครับเป็นตัวที่ไม่ชอบก็เลยไม่จำ <laughs> อันนี้ครับแกะมาเลย โอ้โหกระจายเลย โอโอเคโอเคโอ้โหสุดยอดเลยอะไหนปะดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดมาแล้วข้างในเป็นไงครับ
ไม่มีอะไรว่างเปล่า
ไม่มีอะไรว่างเปล่าโอ้โห
โอ้อันนี้เป็นที่เก็บดินสอ
โอ้โห
โอ้นี่ก็เหลาดินสอ
อ่ามาป้าดูหน่อยครับป้าให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยมันกดแล้วมันเปิดออกมาได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิม
เอ้ยไหนมาให้ป้าดูหน่อย อ๋อกดตรงไหนกดตรงไหน
กดตรงปุ่ม
โอ้มันมีปุ่มอุ้ยเด้งออกมาเลยอ่ะโอ้โห
นี้
ใส่ดินสอที่มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับได้สองขนาด อ่ะ
อืม
ทีนี้มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ป๊า ลองดู อันเออ
อันนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ
ลอง
ฝั่งนี้นะครับเป็นที่เก็บดินสอไหนเก็บให้ดูหน่อยสิเมื่อกี้เหลาเหลามาแล้วอะอ่ะลองใส่หน่อยครับเนี่ย
มีอีกอันหนึ่งที่เหลา
อันนี้ครับเขาก็จะแบบ
อ่า
ใส่ ใส่เข้าไปใส่
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะล็อกนะฮะเนี่ยนะเขาจะมีที่ล็อกอยู่ อ๋อหมาม้าบอกกลับทางนะฮะ นี่นะฮะอ่านี่นะฮะพอกดเข้าไปเขาก็จะล็อกอยู่อย่างนี้นะฮะเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวลายไม่สวยแล้วเราหมุนหมุนลายก่อน นี่โอ้โห โอ้โหนี่นะครับมันก็จะไม่
อันกุดกับอันยาว
ไม่ อ่ากดกันครับ อ่าแล้วก็จะเหลาฮะอันนั้นมันช่องใหญ่ครับสำหรับสีแท่งใหญ่อีกอันหนึ่งสีแท่งเล็กฮะอ๋อใครเราได้เหมือนกันฮะโอ้เป็นรอยแล้วเออเอาใส่ใส่แท่งเล็กครับ โอเคใส่แท่งเล็กครับแล้วอันนี้ต้องใช้มือหมุนเอานะฮะ
มันไม่หมุนเองให้นะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเอียงไปเอียงมาฮะ เอายากไหมอันนี้ยากไหม
อืม ไม่ยากนะไม่เหมือนอันเนี้ยหมุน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 
อัน เออใช่ครับ แล้วแล้ว
แล้วก็เผลอถอยหลังหลุดออกมาปัง
อ่าถ้าถอยหลังเขาจะหลุดอ่ะอันนี้ อ่าอันไหนยากกว่ากัน ระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันนี้
อันนี้ยากกว่าเหรออันนี้หมุนอย่างเดียว
ฮะ
ได้ไหมครับ อ่าตกลงอันไหนง่ายกว่ากันอันไหนเร็วกว่ากัน อันไหนง่ายกว่ากัน
โคตรกุดเลย
เอาไขไปเรื่อยๆจนกว่าจะแหลมอ่ะ
ป้า
หือ
อันนี้มันที่เก็บใช่ไหมพอมันกดตรงนี้ มันก็ดิ้งออกมา
ครับ
อืม บุ๊ก
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักทำดีๆ เป็นไงอันไหนง่ายกว่าครับ
อืม
อันไหนไข่อันไหนเหลาง่ายกว่า
เนี่ย
<laughs> กลับมาใส่อันนี้นะฮะ หันหันอ๋อถนัดทางนี้เหรอมันวนไปทางนั้นน่ะเลย หมุนขวานะฮะ อ่าเป็นไงเป็นไง <laughs> รีวิวนี้อยู่กลับมานี้อีกอ่ะอ้าวไขไปเรื่อยๆครับ ไหนๆจะไขแล้ว ไหนๆจะเหลาแล้ว เป็นยังไงยังไม่แหลมอีกนิดนึงครับ
ป้าถ้ายาวๆเลยเนี่ย
หืม
มันแหลมมาก
อ่าลื่นแล้วคือแหลมนะครับ แหลมแล้วครับดึงมาดูเร็วแหลมหรือยัง นี่ครับโอ
โอ้ยลองดูอีกดิ
คือถ้าลื่นแล้วคือเขาจะแหลมแล้วนะครับแล้วแบบวืดแบบไม่มีอะไรแล้ว อ่าเนี่ยฮะ ได้แล้วได้แล้วนะครับ อ่า โอเค โอเคแหลมยังครับแหลมแล้วครับเรากลับมาที่กล่องดินสอกันต่อครับตอนนี้คือเขาจะมีเศษเศษนะฮะ
โอ้
เศษ
เฮ้ยใช้ออกยังไงอ่ะ
เศษเศษนะฮะเขาจะเทออกยังไงก็คือเดี๋ยวเรากดออกมาฮะ อ่านี่นะฮะเขาเปิดเปิดจากด้านนี้นะฮะนี่นะฮะเปิดอย่างนี้นะฮะ อ่านี่นะฮะครับ
ไม่ป๋า
เปิดจากด้านนี้
มันเหมือนอันนี้เลยดึงออกมาแล้วก็เทอ่ะ
แล้วก็ ก็เทออกครับนี่ครับมีแค่นี้ อ่าเรามาดูฝั่งต่อไปกันดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเฮ้ย เฮ้ยแม่เจ้าโกงปะเนี่ยมองเห็นไหมเพื่อนๆมองเห็นไหมฮะมีสูตรคูณนะฮะ นี่ฮะ
เฮ้ยนี่มันโกง
เฮ้ยโกงหรือเปล่า
โกงดิคุณครูมองไม่เห็นด้วย
ไอ้ไหนไปนั่งตรงนั้นดิไปบอกเพื่อนๆมันเป็นยังไงนะมันเป็นไงโกงไหมเนี่ยโกง
โกงดิแต่หนูก็มองไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยต้องมองเฉยๆ
โอ้ยมัน มันเป็นแบบปั๊มนะฮะคือเขาไม่ได้ทำสีนะครับเป็นปั๊มเป็นลายนะครับเป็นตารางสูตรคูณนะครับสองหนึ่งสองสองสอง
สี่
สองสาม
หก
สองสี่
แปด
สองห้า สิบสองหกสิบโอ้โหไหนดูสิมันโกงขนาดนี้เลยเหรอ
สอง ใช่
เฮ้ยเพื่อนๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ป้าเก็บดินสอให้ครบด้วย
<laughs> อาเก็บดินสอให้ครบนะครับ
แล้วก็เหลาต่อ
โอเคสำหรับของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก๊อตจิชอบไหม
ชอบ
ชอบมากๆเลยนะครับขอบคุณหม่าม้านะครับที่
ส่งมาให้
ไหนขอบคุณหม่าม้าสวยๆสิครับทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหม่าม้านะครับที่ส่งมาให้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วย
กด subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วถ้าใครเอ่อใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็อย่าลืมส่งมาได้เลยที่ตรง
นี่
ตรงนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบา
บายบาย
ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตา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 
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ อ๋อ
เลขอะ
เลขนะฮะเลขอะไร
ไม่รู้
บอกหน่อยว่าเลขอะไร
เพื่อเอง
<laughs>